ครับผมนะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในการ test เสียงรีวิวส่งงานลูกค้านะครับผมชุดนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดนะครับนครราชสีมานะครับผมนะครับชุดนี้ก็ลูกค้าจัดสั่งนะครับสั่งซื้อนะครับในช่องทางใน Lazada นะครับผมนะครับผมมีร้านค้านะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับใน Lazada นะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนใน Lazada นะครับผมนะครับก็เป็นตู้ชุดราคา 3,950 บาทรวมส่งนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นใน Lazada นะครับผมอยู่ที่ 3,800 นะครับรวมส่งนะครับผม นะครับก็เป็นสเปคงาน 10 นิ้วนะครับดอก sub bass ของเราจะเป็น sub 10 นิ้วนะครับโครงปั๊ม 145 แม่เหล็กก้อนเดียวไว้คู่นะครับผมเล่นคู่กับเสียงกลาง 6.5 นิ้วจำนวน 1 คู่แล้วก็แหลมโดมอีก 1 คู่นั่นเองนะครับ ชุดนี้นะครับผมแนวตู้ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีดำแดงนะครับผมระบบแอมเราก็จะมีแอมตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมแอมตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นะครับขับทั้งดอกเบสและดอกเสียงกลางนะครับผมเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับผมปรับเสียงไมค์ได้นะครับ แล้วก็ แต่ว่าเสียงไมค์เรานี่ในแอมตัวนี้นะครับ เขาจะมี Echo ในตัวนะครับปรับ Echo ไม่ได้นะครับผมเร่งเสียงไมค์เบาเสียงเร่งเสียงได้นะครับผมแต่ว่าเสียงไมค์ปรับ Echo ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาจะปรับมาแล้วนะครับผมมี volume เร่งเสียงนะครับ แล้วก็เสียงแหลมแล้วก็เบสนะครับผมแล้วก็จะมี รูแจ็ค DC นะครับที่เอาไว้ต่อพ่วงกับไฟ 12 โวลต์และ 24 โวลต์ได้นะครับผมแล้วก็เล่น Memory Card ได้แล้วก็ USB ได้นะครับ อุปกรณ์ที่ทางร้านแถมให้นะครับในชุดนี้ก็จะมีนะครับ ปลั๊กไฟนะครับผม ปลั๊กไฟแล้วก็รีโมทแล้วก็หัวแจ็ค DC นะครับ สายดำแดงเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะเอาไปต่อสายได้เลยนะครับผมโอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลนะครับหวังว่าจะมีเป็นกำลังใจนะครับอยู่เป็นกำลังใจเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้กันและกันไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ